สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มากินหมกฮวกพี่น้องมื้อนี้ได้หมกฮวกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
มันอยู่ใน
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตครับ
ห่อหลายสั่นได้ ห่อหลาย
ห่อหลายสันแล้วเบิ่ง
ห่อสองสั่นห่อ
โอ้ยังหอนๆอยู่พี่น้องเบิ่ง ไอตัวๆเลยครับบาดนี้
พระดำเขากินในนี่เลยว่ะ
โอ้ยสูตรแซ่บสูตรนัวครับแม่นกมกไข่พี่น้อง
สวยมาก
ได้กล้วยชุกได้กล้วยชุกมากินพร้อมเอาพี่น้องท่านใดสนใจครับเป็น
เฮ้ยพระดำมันมีหมด
หวกนะครับเนาะหวกที่ใส่ขี้เรียบร้อยพี่น้อง
เอ้า
พร้อมมกพร้อมแกงครับ
ยังนะ
ใส่ขี้มาพี่น้องมาเอ้าเข้าดึงครับ มายามแรงๆครับดอกพี่น้องเลย เข้าหอนเข้าหอน
หอนแห้งได้
พี่น้องตัวงามเลยครับเฮ็ดโอ้ยสวยอยู่เนาะ
มันห่อนเลยไง
เบอร์ก็บอกบวง ใบมะกรูดครับ
มันแม่ไผ่แม่บวง
ผักนันตูอ่อน คุยเอาได้เบอร์โอ้ยพี่น้องเมืองเต็มคำเขาเลยครับหอนนั่นระเบิดเนาะเต็มยุบ
การกินที่แต่หนึ่งตัวเพราะว่ายันคาคอ
คันได้บวงนี่แห้งสิคักพี่น้อง ใส่แบบมันหอนแซ่บ
อย่างนั้นให้แบบนี้แซ่บ
แม่น
อืม
มาบาน
มีสอนแล้ว
ได้บวงแล้วครับโอ้ยบานเต็มบวงอันเนี้ย
อืมอืมอืม
แซ่บจังโลครับมื้อนี้
ปันพัน
หมกหวกแซ่บพันโลพี่น้องอย่าลืมครับ
มือโลกมือโลก
หมกใส่หอมแดงมักพริกแห้งพี่น้อง
ผมขอกินกว่าว่ะ
มึงวันจะฝ่ามามึงพี่น้องมึง สดระเบิดสด โอ้ยพุ่นนะครับ เบิ่งมันควัน ไอตัวอยู่ครับ
หอยดูบะ บังอ่ะ
เอาใส่เครื่องมันถึงแซ่บครับ
ข่อยแซ่บ
บ่ได้เฮ็ดวิธีให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้
มัน
เอามากินให้เบิ่งเลย มือใหม่ครับมีโอกาส ใส่มักเลนพร้อม
บักพริก
นั่น วันถึงไข่ใบมะกรูดครับนี่อย่าให้ขาด เอาข้าวใส่กล้วยกัน <laughs> สุกแบบช่ำๆเลยครับกล้วย ข้าวเหนียวครับฮ้อนๆ กินกับหยังกระแซ่บ ฮวกนี่บอกไปก่อนพี่น้องเอ้ย หมกมาโลนึงครับ
มา โอ้ โอ้ย ตัว
เป็นไง
ตัวบักใหญ่นึง มันคือเขาอะ มันคือเขาคำกลางอะ
แม่น
เขาเบิด ขอบคุณครับ
แมงวันก็ยาก มันหอมนะพี่น้อง
ถ้าใส่ผักอีตัวยิ่งหอม
แม่น หมกกระแซบอีกแบบหนึ่ง แกงฮวกใส่ผักนางเลิศกระแซบอีกแบบหนึ่ง ใส่หมกเลนพร้อม ครับ ให้ฮอดล้านโลขึ้นมานี่นะ
หมื่น
หมื่นฮอดล้าน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นตัวสวยๆอยู่ครับ
หมื่นล้านกว่า
หมื่นหลายกว่าล้านเด้อครับระเบ้อว่า
ก็จริง หมื่นมีเหลือศูนย์ มีเหลือศูนย์สี่ตัว
หมื่นนะ
แล้วพันมีเหลือศูนย์สามตัว
ผักนางตู
อืม อิ่มอร่อย
เมื่อเดิมวันเดอร์คำเหรอ
มัน
หมดกัดคอบ่เลยเบ้อ
มัน นั่น มันมือ
หมดบ่ หมดบ่
บ่
หมดกัด
เข้าปุ๊บ กันบ่จักคลิปหรอ สองคลิปสามคลิป
แบบ หอมใบมะกรูดครับแล้วก็ หัวจิงไข่
อือหือครับ
ใครบ่
เอาอีก
กล้วยนี่สิเอาไว้กินบัดจบคลิปครับ ทางเขานี่อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยขออนุญาตด้วยครับเด้อบัดนี้ใส่ทั้งตัวหัว
คำสุดท้ายการพูดบอกไปดำนะ
นั่น เบิ่งครับ เนี่ยเพิ่นคือจบเลย เฮาก็ทันละจบอยู่
เขาบอกว่า
หมกหวกฝากปลาบ่นี่เพิ่นว่า หมกขายพี่น้องพี่น้องก็ซื้ออยู่บ่ครับ หมกเป็นโลเนี่ยนี่ หมกใหญ่ๆครับใส่โลนึง เฮ็ดได้คือหยอกพี่น้องแท้ มาบาดนี้ ใส่ทั้งของหวานครับเบิ่งกล้วยก็ช้ำช้ำพี่น้องเอ้ยกล้วยย่ามแรงครับหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นตะกินแห้ง
มัม ไม่ใช่เราบ่เลิกอ่ะ
อยู่วะ เอาหวาน มันหวานนะพี่น้องไอ้กล้วยบ้านเฮา
ถ้าพอยากลองก็
บ่มี <laughs> เฮ้นะเบ้อ ซูชิกล้วยครับ
ยังบ่เคยเป็น ตอนรอบ
แบบ ลองของหวานลงไปครับแก่ข้าวมันนะ
หมดกัด
เหมือนคอพอดำที่ขาดแล้วบ่ระเบ้อ โอ้โห แซ่บครับ อาหารอีสานบ้านๆ เฮา หมกฮวก พี่น้องท่านใดสนใจครับ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้ครับ สูตรแซ่บสูตรนัว หมกใส่หมากเล่นพี่น้องเอ้ย หมากเล่นแน่ ใบมะกรูดแน่
กล้วยแน่
กล้วยแน่ <laughs> กล้วยบ่ได้หมกใส่ครับ กล้วยเอามากิน เอา บ่หรือว่าสิเป็นทางอึ่งครับ อึ่งไข่เฮาก็มี แล้วก็มีเขียดน้อยแน่ แล้วก็ไข่มดแดง แล้วก็ต่อครับ แม่ต่อ แน่ นางต่อ
จะชิมเอาเลย
กล้วยเบิดกับเมื่อ
เอ้ย 5 โมงอยู่นะ
เอากันเบิดจักหน่วยแล้ว
สามเหรอ
ซ้ำกันบ่ แม่นบ่ แม่นพ่อดำเบิดสี่หน่วยห้าหน่วยแล้ว <laughs> จงให้น้องกันครับหน่วยนี้
หน่วยหนึ่ง
แม่น
คนกินได้แค่สามหน่วย
อีกหน่วยนี้เลยนะ บ่กินบ่
หน่วยนี้ก็สี่หน่วย ไปมันกินจักหน่วยอะ
ห้า
กล้วยนี่มาเด็ดนิดนึง
มันสุก มันสุก
มันสุกแล้ว
เอา สำหรับคลิปนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจฮวกครับ ใต้คอมเมนต์พ่อดำไว้ มื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ มาบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง ท้องฟ้าใสๆ เลย บรรยากาศดีแฮงเนาะระเบิดเนาะ โอ้ย มดกัดคอพ่อดำพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ